ZelluLite Studio สวัสดีครับเฮ้คลิปนี้นะครับนี่นะทำอาหารครับผมนี่นะคลิปนี้ได้น้องมิวมาช่วยนะคร
สวัสดีค่ะ
ับ โอเคสืบเนื่องมาจากนี่เลยนะตอนที่จะทำช่องใหม่ๆเนาะก็คิดว่าอยากจะทำช่องเกี่ยวกับอาหารนะแต่ว่าด้วย skill
skill การทำอาหาร
อันน้อยนิดของเรานะ <laughs> ก็ไม่สามารถจะทำ channel ที่เกี่ยวกับอาหารโดยตรงได้เนาะนะว่าเราเราทำไม่เก่งแต่ว่าก็อยากจะทำนะขึ้นมาสักคลิปหนึ่ง โอเคก็คลิปนี้นะครับได้เวลา พอเหมาะพอเจาะนะนี่ฮะเราเลือกทำ
แพนเค้กค่ะ
อ่าที่เลือกทำแพนเค้กเพราะว่ามัน
ง่ายค่ะ
<laughs> แต่ไม่บอก skill เราไม่เยอะนะฮะนี่ฮะแพนเค้กนะฮะแป้งสำเร็จรูปนะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเดี๋ยว มาเริ่มทำกันเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาอธิบายส่วนประกอบนะครับส่วนประกอบประกอบไปด้วยหนึ่ง ปี๊บๆนะฮะแป้งแพนเค้กสำเร็จรูปนะครับนี่นะฮะไข่ครับผมนี่ต้องใช้ไข่ด้วยนะครับไข่ไก่
ใช่แล้ว
นะครับนมนี่นะครับ คลิปนี้เราได้ นมควายเฮ้ยมันมีเคยกินนมควายมาก่อนไหม
นมควายค่ะนมควาย ไม่เคยกินเลยค่ะ
ไม่เคยอันนี้เป็นนมควายนะฮะพอดีได้มาจากหลานๆนะไปเที่ยวฟาร์มเนาะก็เป็นฟาร์มที่เขาเลี้ยงควายที่แบบให้นมครับก็เลย เขาก็เลยให้มานะครับผมก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะลองชิมหนึ่งกันว่านมควายเป็นไงนะฮะต่อไปก็จะเป็นเนยนะเดี๋ยวต้องใช้เนยตอนตอนทอดแพนเค้กเนาะเป็นเนยที่ทำมาจากนมควายนั่นแหละเออนมควายพวกนี้เป็นท็อปปิ้งนะฮะ
น่าจะนมควายเหมือนกัน ท็อปปิ้ง
นะช็อกโกแลตแล้วก็
มัชเมลโล่
มัชเมลโล่สีสันสวยงามนะครับ มาเดี๋ยวเริ่มทำกันเลยดีกว่า วิธีทำนะครับไม่ยากเลยนะแพนเค้กนะฮะมีวิธีทำนะครับอยู่ที่ข้างกล่องอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมอ่านก่อนเขาบอกว่านะเราต้องเอาส่วนผสมทั้งหมดนะฮะก็คือแป้งแพนเค้กสำเร็จรูปที่เราซื้อมาเนี่ยนะฮะแล้วก็นมนะครับไข่ไก่ใส่ผสมรวมกันแล้วก็ตีให้เข้ากันตีเข้ากัน
ตีนี้ค่ะตีตีไข่
ตีไข่ตีไข่พักไว้สิบห้านาทีนะครับมีนาฬิกาปะเนี่ยไม่เรามีมือถือ เดี๋ยวเราตั้งเวลานะประมาณสิบห้านาทีนะครับเพื่อให้แป้งมันได้ที่นะครับหยอดแป้งลงบนกระทะที่ทาน้ำมันแล้วเดี๋ยวเราทาด้วยนี่เนยที่ทำมาจาก นมควาย
ทดสอบกลิ่น
กลิ่นมันเปรี้ยวๆปะวะ บูดปะ
กลิ่นแปลก
ไม่บูดนะอืมแต่กลิ่นก็มีหอมๆนะครับ โอเค หลังจากทอดแล้วพลิกอีกด้านจนสุกอ่ะไม่ยากนะ ใครๆก็ทำได้ถ้าอย่างนั้นอ่ะเริ่มเลยดีกว่านะฮะ
ๆไปดู
โบโบนะมีชามครับ มีแกะครับ แชวบ มาเลย
ว้าว
อ่า
นี่จะเป็นแบบซองๆอย่างนี้นะคะ
นี่ฮะแป้งแพนเค้กสำเร็จรูปครับผมเขา mix มาให้เราเสร็จแล้วนะเรามีหน้าที่แค่ผสมเองนะครับขนาดมันเท่าไหร่สี่ร้อยกรัมสี่ขีด อ่าตามสัดส่วนข้างกล่องเขาบอกว่าสี่ร้อยเนาะแป้งสี่ร้อยงั้นเราใช้หมดเลยแล้วกันนะฮะ
แป้งสี่ร้อย
ใช่เราจะทำกันให้หมดเลยนะวันนี้
นมสามร้อยหกสิบแล้วก็ไข่ไก่สองฟอง
นมสามร้อยหกสิบเรามีสองขวดเองสามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบมิลลิลิตร
เอา เอ็ม แอล สามร้อยหกสิบ มล ขวดหนึ่งมันร้อยแปดสิบ มล ก็พอดีแหละสามร้อยหกสิบนะครับใช้นมสองขวด นะแล้วก็ไข่ไก่เท่าไหร่
สองฟอง
ไข่ไก่สองฟองเรามีสามเราแอบใส่สามแม่งเลยนะฮะเพื่อให้มัน ไม่รู้สิเผื่อไข่เยอะแล้วมันจะนุ่มหรือเปล่า โอเคครับนี่นะฮะแป้งเค้กสำเร็จแป้งแพนเค้กสำเร็จรูปนะฮะ
ได้แล้ว
อืมกลิ่นนะครับเหมือนผสมนมผงมาด้วยเลยเนาะมีดมดู
กลิ่นนมผงชัดมาก
มีกลิ่นนมผงเนาะน่าจะเป็นนมผงกับแป้งนะครับเขาผสมมาแล้วเพราะมันเป็นสำเร็จรูปไงนะฮะเราไม่ต้องมาผสมเองขั้นตอนต่อไปนะครับนำไข่ไก่และนมใส่แป้งตีให้เข้ากันโอเค อ่านมนี่นมวัวเอ้ยนมควายสิ ไม่เคยกินนมควายมาก่อนเลยฮะเดี๋ยวแอบชิมดีกว่า เราเขย่าก่อน แกะยังไงเนี่ย โอ้ หืมหอมมาก หอมกว่านมวัวอีก อืม มัน จางๆอ่ะ จางจางจางกว่านมวัวน้องมิวชิมไหม
ไม่
น้องมิวชิมไหมน้องมิวชิมเดี๋ยวเทใส่ฝาให้น้องมิวชิมจะได้ไม่ต้องใช้ช้อนแล้วเดี๋ยวผมก็ได้ฝาแล้วไม่ได้ใช้แล้ว มันจางๆกว่านมวัวนะแต่ว่ามันมันมันกว่ามันเบากว่าความรู้สึกว่าเบากว่า หอมอะแต่หอมนะ
เหมือนนมทั่วไปเลย
มันทั่วไปเหรอเยอะ
ใช่สำหรับหนูนะเหมือนนมแบบโรงเรียนทั่วไปเลย
เอาเหรอพี่ว่ามันมีความเบามันเบากว่านมวัวนะแบบความรู้สึกอะ
ขอสักฝาดิ
มันไม่หนัก อ่ะ หอมนะแต่มันหอมไหม
นม นมวัว
นมวัวเหรอ
ใช่ไหม
หรือมัน
เหมือนนมโรงเรียนทั่วไปเลย
ทำไมพี่รู้สึกพิสดารอยู่คนเดียวว่ามันเบากว่าคนนี้ไม่ค่อยกินนมเลยพี่กินนมบ่อยไง
อืมแต่แต่แต่มันเบากว่า
อ่านป่ะ
มันไม่มันไม่หนัก
มันมันไม่รู้สึกหนักนะความรู้สึกนะเออ
ไม่รู้ว่ารู้สึกว่ามันก็แบบนมโรงเรียนทั่วไป
หอม
แต่ว่ากินกิน
แต่รู้สึกเหมือนนมวัวแต่ว่ามันเบากว่า
อ่าใช่แต่แต่หอมกว่าแต่พี่รู้สึกหอมกว่าเพราะพี่เคยกินมาทั้งนมแพะนมวัว
ใช่ใช่
อันเนี้ยนมควายพี่กินครั้งแรกอ่ะเดี๋ยวจะเทนมนะฮะ
ค่ะ
สองขวดเลยนะเพราะว่ามันทั้งหมดใช้ อ่า สามร้อยหกสิบมิลลิลิตรนะครับ
ว่า
นี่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  หอมมาก จริงๆเราก็เคยกินผลิตภัณฑ์จากนมควายนะเคยกินพิซซ่าไหม ไอ้มอสซาเรลล่าชีสอะทำมาจากนมควาย ฉะนั้นเราเคยกินกันอยู่แล้วนะฮะแต่ว่านมที่เป็น
กินแบบไม่รู้ตัว
ใช่กินแบบมีตัวนะ โอเคครับ อุ้ยเอากล้วยมาเอากล้วยมาชุบแล้วทอด
แป้งกล้วยทอดเลย
แป้งกล้วยทอดเลย อ่ะนะครับใส่นมไปแล้วนะฮะสามร้อยหกสิบมิลลิลิตรนะครับก็สองขวดนะครับต่อไปใส่ไข่ครับใส่ไข่ไก่สองฟองนี่ไข่ไก่
สองฟองใส่เลยใส่เลย
ใส่ ทั้ง ทั้งฟองเลยนะครับ
สองฟอง ใช่ไม่ต้องตอกใส่ไปเลย
ไม่ใช่ใส่ไข่อย่างหมายว่าใส่ทั้งไข่แดงไข่ขาวโอ้โห
<laughs> อ๋อ
จะบ้าหรือใส่ไปทั้งฟอง
มือเดียวมือเดียวโชว์ skill มือเดียว
<laughs> มันจะเละเลยเบอร์เดียวโอ้โหเคยทำไหมเมื่อก่อนเคยทำได้นะครับ <laughs> บ้าแล้ว
ย้ำเมื่อก่อน
บ้าแล้วเมื่อก่อนทำได้ตอนปัจจุบันก็ต้องทำได้สิ อีแล้วก็เอาหอยใส่
อะไรไข่ทอดอ่ะ
หอยทอด
ไข่ทอด
ไอ้เหลือลูกนึงใส่เลยนะเขาบอกเท่าไหร่
สองฟอง
สองฟองเราใส่สามนะฮะ
ดื้ออะดื้อ
เออดื้อรั้นครับเพราะว่า
ดื้อ เด็กดื้อค่ะเด็กดื้อ
เพราะว่าไข่เนี่ยมันอาจจะทำให้นุ่มนะตามความรู้สึกพี่ใส่เกิน ไม่น่ามีผล
ทำเสร็จได้ไข่เจียว
เออ นี่นะ จริงมันต้องใช้ที่ตีเนาะ ทำไมเราไม่มีที่ตีวะ
มันต้อง
มันจะทุลักทุเลตรงนี้แหละนะฮะ
บีบี โอเค
คนให้เข้ากันก่อนแล้วพักไว้สิบห้านาที
คนเสร็จก็คือกล้ามขึ้น
ไม่จริงๆมันต้องใช้นั่นน่ะไอ้ที่เป็นแบบ
อืม
ที่ตี
ที่ตีไข่เออมีปะวะเรามีปะวะ
ตะแกรง ไม่มี
มิว
เฮ้ยเกือบหกเกือบหกแล้ววะ
เมื่อยนะฮะ
โอ้ หนืดจริง
เหนื่อยไหม
หนืดมาก
ให้พี่เอาไปเอาช้อนมาช่วยตีดีกว่า
ซ่อมซ่อมไหม
เออพี่ไปเอาซ่อมมาช่วยตี
ว้าว
โอเคครับนะหลังจากเราผสมแป้งนะฮะแพนเค้กสำเร็จรูปนะครับกับนี่ดูหนืดใสเนียนอะไรสักอย่างหนึ่ง
นี่ นี่
ไม่ใส่
ไม่ใสหนืดข้นเนียนนะ นี่เหมือนนมข้นจืดเลยนะให้กล้องดูนี่นะ
นี่
มาละเราพักแป้งมาสิบห้านาทีนะครับตามคำแนะนำข้างกล่องเขาบอกเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการทอดแพนเค้กนะกระทะนะฮะ และ เตาแก๊สของเราพร้อมแล้วนะฮะมา ติดไฟบุก เอาไฟอ่อนหรือไฟแรงขนาดไหนเนี่ย นะกลางแจ้งมองไม่เห็นด้วย
น่าจะกลาง
ไฟกลางๆนะ ดอดูซิว่า <laughs> มันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงไม่เคยทำนะเราไม่เคยทำมาก่อนจริงๆเลยนะฮะ อันนี้คือ ตัวเนย นะครับที่เป็นนมควาย
ๆเอาจริงไหมกินไม่ได้เลยอะ
กินได้ป่ะ
ไม่ได้เลย
กินเป็นไงวะ
กลิ่นนมโรงเรียนบูด
<laughs> กินไม่ได้จริง
ก็หอมนะ เดี๋ยวจะลองนะฮะ สักหนึ่งตะบวยนะฮะมีครับครึ่งบวยพอไหมเราไม่รู้ว่ามันจะบานออกขนาดไหน
ๆนิดเดียวก็พอแค่นี้พอ
ใช่ เดี๋ยวพี่ดูไฟก่อน แต่เดี๋ยวมันเรามันละลายเองเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปของมันเองเทให้เต็มเต็มวงไว้ เอ้ยเพิ่มไฟนิดนึง
โอเค
นี่ถ้ามันเกิดฟองอากาศตรงนี้ครับ ถ้ามีฟองอากาศนั่นคือแป้งมันเริ่มสุกแล้ว
เฮ้ยกลิ่นดี
หอมไหม
หอมอยู่นะ
เริ่มสุกแล้ว เขาบอกให้เราพลิก
เอาส้อมช่วยไหม
เอาซ่อมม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 านะมาดูพริกนะฮะ
พริกอย่างนั้นดิ
ดูพริกนะคะ
เนี่ยพริกเงี้ย
อันนี้ดูพริก
เฮ้ยสีสวย
เว้
เฮ้ยเปรี้ยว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 
ย
พริกแบบดันกระทะ
อ๋อแบบนี้เหรอสะบัดเหรอ เฮ้ยได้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 ชิ้นแรกนะจัดทุเรศหน่อย <laughs> แต่ชิ้นต่อไปพี่ว่าโอเคอ่ะ หอมหอม
นี่เคยทำมาก่อนแล้วจะประเมินให้
เคยเคยทำแล้วเหรอ
เคยเคยทำตอนงานโรงเรียน
เป็นไง เต็มสิบเต็มสิบ
สี สียังไม่ได้นะ
สำสำหรับที่ไม่มีพิมพ์วงนะก็ถือว่าโอเค
อ่า กลมนะกลมนะ
น่า
แต่ว่าดำไปนิดนึง
อ่าโอเคโอเคไฟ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 เป็นเรื่องของไฟครับ
มันไม่ไม่ค่อยเสมอกัน
มัน
น่าจะเป็นรอยไหม้น่าจะเป็นจากไอ้เนยที่เราใส่ไปครับน่าจะไหม้เนยจริงคือจริงเขาให้แค่ทากระทะนะ แต่เราทำแบบเหมือนไข่เจียวเลยอ่ะเออเยิ้มเลยอ่ะชิ้นแรกอาจจะพลาดได้นะแต่ชิ้นต่อไปเราจะมา
ใส่ใส่ไปเลย ชิ้นต่อไปก็พลาดอีก
อู้
อุ้ยอุ้ยร้อนร้อนร้อน
ตกใจบนไฟ
ว้าว
ทุลักทุเลนะฮะเอาใหม่ใหม่ไม่สวยไม่สวย
ไข่เยอะไปวะเหมือนเหลืองเหมือนไข่เลย
เหมือนไข่เจียว
ชิมนะฮะเทสนะฮะ
อารมณ์แบบไข่เจียว
อ่ะให้ดูกันใกล้ๆชิ้นชิ้นชิ้นแรก
ชิ้นแรกจากทุเรศหน่อย ชิ้นแรกจากทุเรศหน่อยมาพี่ขอบ้าง
โอเค
ชิ้นที่สองนะครับ
ต้องใส่อีก
ไม่ต้องแล้วมั้ง อ่ะชิ้นที่สองหนึ่งสองสาม
ว้าว
พี่ว่าเราพี่ว่าเราใส่ไข่เยอะ แต่อร่อยแต่ว่าน้ำมันเยอะไปหน่อยเนาะ ต้องใช้ไฟอ่อนๆนะฮะนี่จากการทำมาเริ่ม
ขอขอขอชิมก่อน
รู้เลยว่าต้องใช้ไฟอ่อนแต่ว่านมวัวหอมมาก
แต่ว่านมวัวหอมมาก
ไข่เจียวมาเองเลยอันนี้
อืม กลิ่นเนยชัดมากเลยอ่ะกลิ่นนมอ่ะ
แล้วแบบตอนเคี้ยวจะตอนที่มันจะหมดอะกลิ่นนมแบบนมควายใช่ไหม
กลิ่นกลิ่นนมกลิ่นนมควาย
นมควายแบบตีขึ้นแบบแรงมาก
แรงมาก อยากให้ตากล้องได้ดูฮะอันนี้สวยขอขออีกรอบนึง
เราใช้
นี่ฮะฟองอากาศเริ่มขึ้นฮะมันจะสุกผมไฟไม่แรงมากนะฮะ ใช้ไฟอ่อนๆเลย กลัวมันไหม้ อืม อุ
เออ
้ ย
ด
อันนี้อันนี้สีดี
ี แต่แบบอันนี้จะติดไปหน่อย
มันเป็นจางโอเคครับก็นะเราทำกันมาสี่ห้าแผ่นแล้วนะเดี๋ยวจะทำ อีกหนึ่งแผ่นนะเดี๋ยวก็มาจัดแต่งจานนะครับให้มันสวยงามนะครับอดใจรอดูสักครู่หนึ่งนะครับ
ใช่ ตอนนี้
โอเคขั้นตอนการตกแต่งแล้วนะฮะ
นี
นี่เลยมาร์ชเมลโล่ของเราเอ้ยไม่ใช่มาร์ชเมลโล่แพนเค้กของเรามาร์ชเมลโล่อยู่นี่นะฮะ
่ นี่
นี่
โอเค
เขาตกแต่งกันยังไงนะ อ่ะตามใจตามสะดวกเลย พี่อะ เตรียมไปแล้ว <laughs> ช็อกโกแลตมาละ
ใส่เลยนะ
เอาเลยแต่งเลยสีอะไร เฮ้ยสีเหลืองอะสีเหลืองสีเหลืองสีฟ้าเอาทุกสีเลย ไอ
นี่
้ เออ
ว้าว เฮ้ยนี่เลยต้องใส่แมชเมลโล่ก่อนแล้วแบบค่อยโรยแล้วแบบมาลำทีเดียว
เฮ้ยพอเลยอ่ะเนียนเลยอ่ะทีเดียวจบเลย อ่ะมัดเมโล่จะหมดถุงแล้วมั้งเนี่ย นี่คือจะใส่อ่าสรุปแล้วคือเป็นมัดเมโล่ใช่ไหมจานเนี้ยเป็น
โอเค
แพนแพนเค้กของตกแต่ง
มัดเมโล่แล้วเอาแพนเค้กเป็นของตกแต่ง
ใช่
ต้องมาใส่มัดเมโล่เยอะมากโอเค ก็นะสำหรับคลิปนี้ครับนะคลิปทำอาหารคลิปแรกของเรานะครับก็
แล้วก็อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายเออ
เฮ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นนะฮะ นะสำหรับใครที่ได้ดูคลิปนี้นะฮะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย อยากให้เราทำอาหารอีกนะฮะก็สามารถคอมเมนต์ สามารถคอมเมนต์มาได้นะเราจะพยายามหาเวลามาทำนะครับอาหารครับส่วนเอาเพราะว่าเราจะเน้นวิธีทำเนาะกับเรื่องของอ่าผลลัพธ์ของมันออกมาส่วนเรื่องรสชาตินั้น
<laughs> อ่า
เราไม่ต้องพูดถึงมันนะฮะเออใช่นะฮะก็
ตัดทิ้งไปก่อน
ประมาณนี้นะฮะสำหรับวันนี้นะฮะ ZelluLite Studio นะครับก็คลิปทำอาหารของเรา จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่นะกับ ZelluLite Studio ครับสำหรับคลิปต่อไป คลิปนี้ บ๊ายบายจ้า